ย้อนกลับไป 4 ปี คือวันนั้นเนี่ยน้องเมย์เขาออกงานอยู่ที่สยามดิสคัฟเวอรี่เป็นงานที่โชว์ผลงานศิลปะ แล้วน้องป๋อมเนี่ยเขาแนะนำว่าผมควรจะต้องไปดูนะ ไม่มีโอกาสได้คุยหรอก เพราะว่าวันนั้นเนี่ยเนื่องจากน้องเมย์ต้องโชว์ผลงานอยู่บนเวที
ค่ะ
ผมก็ใช้วิธีคุยกับคุณแม่ คุยกับคุณแม่อยู่นานสองนานเลยครับ
ก็รู้สึกว่าถูกชะตาค่ะถูกชะตารู้สึก
ใช้คำว่าถูกชะตานะคะไม่ได้ชอบใช่ไหมคะ
<laughs> เคยรู้สึกว่าเหมือนแบบว่า บอกมาม่าเหมือนกันค่ะว่าถ้าพี่คนเนี้ยค่ะจะเข้ามาคุยเมย์ก็อยากจะคุยแบบลองเปิดใจดูค่ะ
Not sure if you know this, but when we first met, I got so nervous I couldn't speak. In that very moment, I found the one, and my life had found its missing piece. So as long as I live, I love you.
หวังว่าน้องๆทั้งสองคนคงจะ ครองรักได้ยืนยาวตลอดไปนะครับไม่มีอุปสรรคอะไรเลยที่มันจะขวางกั้นความรักเราได้ถ้าเรารักกันอย่างวันนี้
This day I'll cherish. You look so beautiful in white tonight. What we have is timeless. My love
ก็อยากให้ทั้งสองเนี่ย ครองรักกันด้วย หลักการของการที่ เห็นใจกันเอื้ออาทรกันอภัยซึ่งกันและกันและก็ให้เกียรติกันนะครับเพื่อสร้างครอบครัวที่ดีและมั่นคงในอนาคต
Mean every word. So as long as I live, I love you. Will have it all.
ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยนะครับ ให้หลานนะครับ โดยเฉพาะพระคุณหลวงพ่อพระแก้วมรกต หลวงพ่อพุทธโสธรประทานพรให้หลานทั้งสอง และทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้มีความสุข เดินทางกลับด้วยความปลอดภัย แล้วก็ ผ่านพ้นวิกฤตโควิดไปได้อย่างดีด้วยดีนะครับ ขอบคุณมากครับ
Tonight. You look so beautiful in white.
จงมีครอบครัวที่มีความสุข แล้วก็ประสบความสำเร็จนะฮะในการเป็นครอบครัวมีลูกมีหลานให้กับคุณพ่อคุณแม่และวงตระกูลต่อไปนะฮะขอให้โชคดีครับ
Night. And if a daughter is what our future holds, I hope she has your eyes, finds love like you and I did. Yeah, and if she falls in love, we'll let her go.
จริงๆแม่รู้สึกว่าแบบชีวิตของตัวเองอะค่ะมีครอบครัวที่อบอุ่น มีหม่าม้ามี ป๊าป๊าค่ะเจ๊แจนเฮยแชมป์ คือ พี่เจอะค่ะเข้ามาทำให้เมย์รู้สึกว่า เออ เหมือนมันเป็นความสมบูรณ์ในจิตใจแล้วก็
ค่ะ
เป็นแบบความอบอุ่นที่เข้ามาเติมเต็มแล้วก็เป็นความรักค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าแบบคนคนนี้แหละค่ะที่เราอยากจะ ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันกับเขาไปแบบทุกช่วงชีวิต
ตั้งแต่ได้คบกันได้ทำความรู้จักกัน เรารู้ได้เลยว่าถ้าเราใช้ชีวิตคู่กับคนคนนี้ มันเป็นเหมือนแรงสนับสนุน มันไม่ต้องมานั่งพะวงกันว่าเราจะต้องเข้ากันไม่ได้หรือว่าทะเลาะกัน หรือว่าเถียงกันด้วยเรื่องที่ไม่มีเหตุผลเราก็สามารถจะมุ่งมั่นทำเป้าหมายในชีวิตของเราให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปอีกโดยไม่ต้องมานั่งกังวลว่า เรา ทะเลาะกันหรืออะไรพวกนี้กันเรามีแต่สนับสนุนกัน
ค่ะ
ครับ
ก็อยากจะขอบคุณทุกๆอย่างค่ะที่ทำให้เมย์ แบบพี่เจเป็นคนที่ทำทุกอย่างให้เราด้วยความรักอะค่ะทั้งการกระทำแล้วก็คำพูดความใส่ใจอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ ก็คือจริงใจต่อเราด้วย
ก็คือ ใช่ค่ะคืออยากให้เขาแบบอยากจะมีเขาอยู่ในทุกช่วงเวลาของชีวิตนั่นแหละค่ะ
เคยบอกกันตั้งแต่วันแรกๆแล้วว่า ถ้าน้องเมย์ให้โอกาส ในการ ได้มอบความรักได้มอบโอกาสในการดูแล ก็ขอทนุถนอมโอกาสอันเนี้ยไม่ จะไม่ทำให้มันแบบว่าผิดพลาดจะดูแลไปตลอด รับปากด้วยคำมั่นสัญญาครับผม แล้วคิดว่าผมมั่นใจว่าผมทำได้ตลอดไป
การที่นิสัยดีๆของลูกนี่แหละที่ทำให้ลูกได้พบกับคนดีๆอย่างพี่เจ และก็ครอบครัวที่ดีของพี่เจเขา ก็นับว่าป้า
หน้าไม่เละนะ
ภูมิใจและดีใจมากที่หนูจะมีอนาคตที่ สดใสและไม่มีปัญหาอะไร
เมย์รู้ว่าแบบป๊าแบบ ต้องดีใจอะค่ะที่ วันนี้แบบว่าได้ มีคู่ชีวิตนะคะเป็นพี่เจแล้วก็มีครอบครัวดีๆของพี่เจค่ะมาต้อนรับเมย์นะคะ แล้วก็ มั่นใจค่ะว่าป๊าป๊าแบบต้องดีใจไปกับเมย์แล้วก็ที่สำคัญเมย์อยาก ขอบคุณเฮียปิงนะคะที่แบบว่าทำให้เมย์ได้แบบ ได้มีโอกาสมี moment ที่ดีๆกับป๊าป๊าที่ได้แบบใส่ชุดแต่งงานร่วมกันแล้วก็ถ่ายรูปด้วยกันเก็บไว้ค่ะต้องขอบคุณเฮียปิงมากๆเป็นพิเศษนะคะ
เคยรับปากป๊าป๊าไว้ว่าจะดูแลน้องเมย์ ก็ยังยืนยันเหมือนเดิมว่าป๊าป๊าไม่ต้องห่วง เพราะว่าต่อจากนี้ไปก็จะดูแลน้องเมย์ ตามที่ได้รับปากป๊าป๊าไว้อย่างดีที่สุด มอบความรักแทนป๊าป๊า นะครับ ให้น้องเมย์เหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันแล้ว เราเป็นครอบครัวเดียวกันแล้ว ให้ป๊าป๊ามองมาจากข้างบนแล้ว สบายใจว่ามีผมดูแลลูกสาวของป๊าป๊า
ก็ขอให้เมย์มีความสุขในชีวิตคู่ให้มากๆ แล้วก็มีหลานมาให้อุ้มด้วยนะคะ
Until I found you, believe that dreams come true. Miracles will be. Look at you and me. Heaven helped us to believe that dreams come true. Believe that dreams come true.